ก็ครับ สวัสดีครับ ก็พบกันแล้วกับผมพี่บ่าวสร้างเงินสดจากเกมนะครับ ก็รอบนี้นะครับ ผมก็ได้มาอยู่ในหน้าเว็บ k9 วินนะครับ และก็จะมาสอนสูตรเอ่อเลือกเล่นในข้าวพายโล่งนะครับ ก็ข้าวพายโล่งมันมีอยู่ดังนี้นะครับ พี่น้องดูเมาส์นะครับ อ่าแล้วก็ ข้างบนนะครับ ที่ว่าผมเลื่อนไปเลื่อนมาตรงนี้นะครับ มันจะเป็นข้าวพายทึบ ข้าวปลายทึบของข้าวพายร่องนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ มันจะเป็นข้าวพายโป่ง ที่ว่าผมได้เลื่อนไปเลื่อนมาตรงนี้นะครับ ข้าวพายโป่งและอีกข้าวพายหนึ่งนะครับ เขาจะเรียกว่าข้าวพายไม้ขีดพี่น้อง ก็มี เอฟ ซี นะครับ มาขอให้ผมทำคลิปสอนเทคนิคเล่นในข้าวพายร่องพี่น้อง ก็มาจัดตามคำขอนะครับ กรนี้นะครับ ผมมาอยู่ในหน้าอ่าค่ายเซ็กซี่บาคาร่านะครับ ก็ขออนุญาตปรับปรับชิปนะครับ จะมาเล่นไม้ละลอยนะครับ ก็สูตรนี้นะครับ เราจะดูเคข้าวพายร่องพี่น้อง ข้าวพายลักข้าวพายบง อ่าข้าวพายลักกับข้าวพายอองกง เราจะไม่สนใจนะครับ ก็รอบนี้นะครับ ผมก็จะเลือกเล่นในข้าวพายไม้ขีดนะครับ ข้าวพายตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมได้เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นสูตรแทงตัวติดนะครับ ถ้าว่าแทงตัวติด ผมก็ต้องลงติด player นะครับ ก็ยืนยันไปเลยพี่น้อง มันจะมีตัว click time นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้สีแดงนะครับ ถ้าว่าเรา click time เราต้องลงที่ banker ถึงข้างล่างนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงิน ถ้าว่าเรา click time สีน้ำเงิน แล้วมันกระพริบขึ้นมาเป็นสีน้ำเงิน เราก็ต้องลงที่ player นะครับ อ่าคงจะไม่งงนะครับ ก็เราคลิกดูอ่าเราคลิกดูนะครับ แล้วก็ให้มันดูว่ามันกระพริบกระพริบขึ้นมาเป็นตัวติดไม้นะครับ ก็กำไรไปไม้หนึงนะครับ ก็ไม้ต่อไปพี่น้อง ก็พอว่าผมถามที่ player ในข้าวพายไม้ขีดนะครับ มันก็กระพริบกระพริบ ขึ้นมาเป็นตัวติดสีน้ำเงินนะครับ ก็ลงไปที่ player ลาวพี่น้อง และทุนที่ผมมีนะครับ ก็ตามนี้เลยพี่น้อง ยังอยู่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยนะครับ จะมาหากำไรสัก เอาสักสองพันนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับ เราจะไม่ดูนา dealer นะครับ เราจะดูแก่ข้าวพายพี่น้อง โฟกัสแก่ตรงนี้นะครับ เอาแน่ผ่อนผ่อน เราจะดูเกข้าวปลายไม้ขีดนะครับ เป็นสูตรเทคนิคเหลือกเล่นในข้าวปลายลงเทงตัวติดนะครับ เทงตัวติดในข้าวปลายลงพี่น้องก็นี่นะครับกำไรไปแล้วไม้หนึ่งพี่น้อง ก็ไม้ต่อไปนะครับพอว่าผมทำที่ banker ในข้าวปลายไม้ขีดนะครับมันก็กระพริบกระพริบ ขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินขึ้นมาเป็นตัวติดมังกรสีน้ำเงินนะครับก็ต้องลงไปที่ banker พี่น้อง ก็ทำการยืนยันนะครับ สูตรนี้เราโฟกัสแค่เข้าเดียวนะครับ จะเลือกเล่นในข้าวปลายทึบข้าวปลายโปงหรือข้าวปลายไม้ขีดก็ได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าต้องดูเกเข้าเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าแทงเข้านี่เลยไปเข้านู่พอพิษแต่เรามาแทงเข้านี่นะครับไม่เอานะครับปนันนะครับ เราจะเลือกเล่นเกเข้าเดียวพี่น้องของข้าวปลายรองนะครับ ก็ดูนะครับ สูตรแทงตัวติดในข้าวปลายรอง จะมากำไรสักสองพันนะครับ อ่าตานี้เสียนะครับกรณีนะครับ เอ่อข้าวปลายไม้ขีดพี่น้องมันขึ้นเป็นตัวสีแดงนะครับพอผมถามที่ player พี่น้อง ในข้าวปลายไม้ขีดนะครับก็ขึ้นมาเป็นตัวติดพี่น้องก็ต้องลงไปที่ player แล้วนะครับ เติมพันเป็นหมายที่สองได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเลขเข้าไปทึบเข้าไปไม้ขีดเอามาร่วมกันนะครับไม่เอานะครับเราโฟกัสแค่เข้าเดียวนะครับ เพราะว่าสูตรนี้นะครับหลายคนเขาไม่เข้าใจนะครับ บางคนเขาไปดูในข้าวปลายลักพี่น้อง ทางทางผมบอกว่าข้าวปลายลักคือเราจะไม่ดูนะครับ เราโฟกัสแค่ข้าวปลายรองพี่น้อง อ่ากองเราสีนะครับ กองเราสามพี่น้องสามเที่ยวเข้าไป อ่าเสมอลาพี่น้องเออถ้าว่าเสมอนะครับสูตรนี้นะครับถ้าว่าเสมอมันจะมีมีผลนะครับ เราก็ลงตัวเดิมได้เลยพี่น้อง เสมอไม่มีผลอะไรนะครับ กรณีนะครับพอผมถามที่ player พี่น้องมันก็กระพริบนะครับ มันจะมีตัวคลิกถามตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือตัวคลิกถามพี่น้อง ก็เราดูนะครับว่ามันกระพริบกระพริบขึ้นมาเป็นสีตัวติดไม้นะครับ ตอนนี้ผมเล่นในข้าวปลายไม้ขีดอยู่นะครับ และก็สูตรนี้นะครับมันจะแผ่เขาปิงปองในข้าวปลายที่ว่าเราเลือกนะครับ อ่ารอบนี้ก็เสียนะครับตาลาสุดพี่น้องมันออกเป็นสีน้ำเงินนะครับพี่น้องเห็นไหมนี่ครับ อ่ามันออกเป็นสีน้ำเงินพอผมถามที่อ่า banker มันก็กระพริบ กระพริบขึ้นมาเป็นตัวติดนะครับก็ผมก็ต้องลงไปที่ banker พี่น้อง เอ่อเป็นเจ็ดร้อยนะครับ มันจะมีตัว Quick Time นะครับ ในข้าวไปฮ่องกงในข้าวไปลัก เราจะไม่สนใจนะครับ ถ้าว่าเราไปดูในข้าวไปลักแล้วเรามากด Quick Time มันก็จะขึ้นเป็นตัวเอ่อมันก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับเรากดสีแดงมันก็ขึ้นสีแดงเรากดสีน้ำเงินมันก็ขึ้นสีน้ำเงินนะครับ มันจะไม่เหมือนในข้าวปลายร่องพี่น้อง อ่ากำไรนะครับ กำไรอามามพี่น้องเออ จั่วจั่ว นี่ก็กำไรนะครับ กอนี้นะครับมันออกเป็นสีน้ำเงินพี่น้องพอผมถามที่ player นะครับในข้าวปลายไม้คิดนะครับก็ต้องแทงลงไปที่ player พี่น้อง และก็ทำการยืนยันนะครับ ก็มี เอฟ ซี หลายคนนะครับ ไม่เข้าใจในเรื่องสูตรนี้นะครับ ก็ผมก็จะพยายามอธิบาย ให้เพื่อนๆทุกคนเข้าใจนะครับ แต่ว่าไม่เข้าใจเลยก็มาพูดคุยกับผมได้พี่น้อง นา dealer ก็สวยนะครับ แต่ว่าเราจะไม่สนใจ dealer พี่น้องเราสนใจแค่กำไรนะครับ กำไรลาวพี่น้องเอ้ย กรณีนะครับเห็นแล้วไหมครับมันขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะครับก็พอว่าผมถามที่ banker ตรงนี้คือ banker เอ่อตรงนี้คือ banker ตรงนี้คือ player นะครับ ก็ลงไปที่ banker พี่น้องและก็ทำการยืนยันนะครับ เห็นไหมครับนี่นี่นี่อ่าพอผมถามที่ banker นะครับเห็นแล้วมามันจะขึ้นเป็นตัวติด เอ่อเป็นสีน้ำเงินตัวติดนะครับ อ่าเราก็ต้องลงไปที่ banker พี่น้อง แล้วก็เว็บที่ผมมาแนะนำนะครับก็การันตีการเงินพี่น้องไม่มีคำว่าโกงนะครับ ผมนะครับก็ได้กำไรมาจากเว็บที่ผมเล่นนะครับก็เป็นแสนเป็นล้านแล้วพี่น้อง ก็ไม่เคยมีนะครับว่าจะอ่ายึกยักผมถอนแล้วมันไม่ให้ถอนนะครับไม่เคยมีพี่น้อง ผมการันตีนะครับแต่ว่าคิดจะเล่นเว็บคาสิโนก็ต้องเลือกหาเว็บที่ดีๆนะครับ กรณีนะครับมันออกเป็นสีแดงพี่น้องพอผมถามที่ player ก็มันขึ้นเป็นสีแดงนะครับ ก็ต้องลงไปที่ player ลาพี่น้อง หายแล้วมามันจะขึ้นเป็นตัวติดตัวติดสีแดงนะครับ มาสวยๆมา เออหาเต็มอยู่ อ่ะโดยตกบล็อกแปดเลยอ๋อเจ็ดเต็มนะครับ อ่าหมายนี้ก็เสียพี่น้อง สูตรนี้นะครับย้ำนะครับมันจะแผ่เข้าปิงปองนะครับปิงปองในข้าวพายที่เราเลือกพี่น้อง ก็หมายต่อไปนะครับผมก็ต้องลงไปที่ player พี่น้องพอผมทำที่ player นะครับมันก็กระพริบ กระพริบ ขึ้นมาเป็นตัวติดนะครับ ก็ลงไปที่ player ลาพี่น้อง อ่าแล้วก็ทำการยืนยันนะครับ ก็ผมก็จะถอบแค่ไม้นะครับ พี่น้องดูนะครับนี่ที่เข้าไปทึบนี่พี่น้องอ่าเข้าไปโปงพี่น้องแต่ว่าผมเลือกเล่นในเข้าไปโปงนะครับแตกนะครับ เพราะว่าสูตรนี้มันจะเพเขาเป่งปองนะครับเห็นแล้วมา เป่งปองในเข้าไปโปงกันพี่น้อง อ่าแต่ว่านี่ผมเลือกเล่นในเข้าไปไม้ขีดนะครับ ก็หมายนี้ก็เสียลาวพี่น้อง ก็พอผมทำที่ banker นะครับในเข้าไปไม้ขีดนะครับก็ต้องลงไปที่ banker เป็นหมายที่สามอ่าหมายที่สี่นะครับ สิบห้าก็ปนานะครับ แต่ว่าหมายนี้ลุดก็จะเป็นหมายสุดท้ายนะครับ ผมก็จะถอบแค่ห้าหมายพี่น้อง นี่ก็คลิปตำตาสิบนาทีเลยพี่น้องเอ้ย สวยๆมา เออแจมกงกงไปก่อนกงกงจบ กงกงเออแจม กำไรนะครับ ก็ดูต่อนะครับเราดูในข้าวปลายไม้ขีดพี่น้องตานี้นะครับเพราะว่าผมทำที่ player มันก็กระพริบกระพริบ ขึ้นมาเป็นสีแดงตัวติดนะครับ ก็ต้องลงไปที่ player พี่น้อง ลาลงไปแล้วครับรอยหนึ่ง อ่าผมก็ต้องขออภัยนะครับที่ว่าเลื่อนหน้าจอไปเลื่อนหน้าจอมานะครับ ก็ต้องเลื่อนสักนิดนึงนะครับบางคนเขาไม่เข้าใจผมก็ต้องบอกรายละเอียดนะครับกับสูตรเลือกเล่นในข้าวปลายรองพี่น้อง กำไรมาเท่าไรแล้วเนี่ย กำไรได้เจ็ดร้อยนะครับ อ่าเมื่อกี้ออกอะไรครับ อ่าเมื่อกี้เสียเสียนะครับก็ลงไปที่ player ลาพี่น้อง ท็อปเป็นหมายที่สองนะครับ พี่น้องเล่นนะครับไปโปงแล้วพี่น้องนี่เรามา ขึ้นมาเป็นเอ่อ เป็นเอ่อเบ่งปองนะครับ มันสามารถออกได้หมดเลยพี่น้องไม่ว่าจะเป็นข้าวพายลักข้าวพายรองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรอะไรนะครับมันสามารถแตกได้หมดเลยนะครับ พี่น้องควรตั้งกำไรก่อนเล่นนะครับ อ่าสวยแบดหลังนะครับ ก่อนนี้นะครับ เอ่อพอผมถามที่ banker ในข้าวพายไม้คิดนะครับก็ต้องลงไปที่ banker แล้วพี่น้อง นี่ก็กำไรขึ้นมา เท่าไรเลยพันหนึ่งได้เลยซะ บางทีผมก็ลืมลืมนะครับ อธิบายพังเล่นพังนะครับ แต่ว่าพูดผิดพูดถูกผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็ผมแค่มาเสนอสอนวิธีการเล่นนะครับไม่ได้ชักชวน ให้ใครมาเล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับ ก็พี่น้องไปพิจารณาดูนะครับ ก็เสียลาพี่น้อง ก็หมายต่อไปนะครับผมก็ต้องลงไปที่ banker พี่น้องเพราะว่าผมถามที่ banker นะครับมันก็กระพริบ กระพริบขึ้นมาเป็นสีแดงนะครับเห็นเลยไหมครับในข้าวพายไม้ขีดนะครับ ก็ลงไปที่ player ลาวพี่น้อง เล่นในข้าวพายโบงนะครับมาปิงปองไหลมาเลยพี่น้องเออ แต่ว่าเล่นในข้าวพายโบงหมดนะครับ และมันก็จะมีคำถามนี้ลาวว่า เอ่อเลือกเล่นในข้าวพายไหนดีมันเล่นได้หมดเลยพี่น้องไม่ว่าจะเป็นข้าวพายโป่งข้าวพายทึบข้าวพายไม้ขีดนะครับ เอาไปเล่นได้หมดพี่น้องมันก็แล้วแต่จังหวะนะครับ จังหวะได้ก็เอาจังหวะเสียก็ยอมนะครับ ก็หมายต่อไปพี่น้องพอผมถามที่ banker นะครับก็ต้องลงไปที่ banker ลาวพี่น้อง ไอเรื่องข้าวพายนะครับส่วนตัวผมจะไม่ค่อยเลือกพี่น้อง คือผมจะเลือกเล่นในข้าวพายในเทคนิคอะไรผมก็เล่นไปเลยพี่น้องผมก็จะไม่คิดมากนะครับ ไม่ได้กระเสียนี่ครับซ่องยางไม่ต้องคิดอะไรเป็ดไอ้ไอ้ปวดหัวนะครับ แต่ว่าระยะยาวไม่นานนะครับ ไม่ว่าจะมีสักกี่ล้านพี่น้อง ก็ลงไปที่แบงเกอร์แล้วนะครับ เอ่อเดิมพันเป็นหมายที่สองได้เลยนะครับ ก็นี่ตำตาคลิปตำตายาวเลยพี่น้อง เอ่อประวัติการเล่นประวัติการเล่น กำไรมาเท่าไรแล้วเนี่ย กำไรขึ้นมา ไหนอ่ะ อ๋อนี่นะครับกำไรขึ้นมาแค่พันห้าเลยพี่น้อง ก็ไปลุยกันต่อนะครับ ก็นี่นะครับมันออกเป็นแบงเกอร์อ่าออกเป็นสีแดงนะครับก็รอตาต่อเดียวพี่น้อง ตาเมื่อกี้ผมทุกแล้วนะครับ ก็วางนี้ไปเลยกำไรอยู่พี่น้องเอ้ย นี่คลิปก็ทำถ่ายยาวแล้วนะครับ ผมก็จะเทงไงสักตาสองตาก่อนนะครับเผื่อคลิปมันจะไม่ยาวเร่งนะครับ ก็หมายต่อไปพี่น้องเพราะว่าผมทำที่แบงเกอร์นะครับ ก็ต้องลงไปที่แบงเกอร์ลาวพี่น้อง กำไรได้ชานะครับ แทงหยัดไปเลย กำไรเราไม่ต้องเอาเป๊ะๆนะครับเอาที่ว่าเราพอใจนี่พี่น้อง เว็บคาสิโนมันไม่หนีเราไปไหนนะครับ มาเล่นป่าใดแทงป่าใดก็ได้นะครับ ผมก็จะแทงงานสักสองตานะครับ แต่ว่าทุกตานี้ก็อีกตาหนึ่งนะครับ มาสวยๆมา เออ เจ๋งบอดโก กงกงไปก่อนกงกงจบอ่ากงกงสองนะครับเลขสามอ่ะ เออแจมกำไรนะครับก็เหลืออีกตาหนึ่งนะครับตานี้คือตาสุดท้ายพี่น้อง ก็นี้นะครับพอว่าผมถามที่อ่าเพลเยอร์พี่น้องในกระปายไม้คิดนะครับมันก็กระพริบ กระพริบขึ้นมาเป็นสีแดงตัวติดนะครับก็ลงไปที่เพลเยอร์ลาพี่น้อง ก็ต้องขออภัยนะครับ ในการที่ว่าผมเลื่อนจอไปเลื่อนจอมานะครับ ถูกตาได้เลิกเสียมา ตาสุดท้ายนะครับ ก็ใครมีสูตรดีๆเทคนิคดีๆเอามาแนะนำให้ผมทำคลิปได้นะครับ ผมก็จะไปพิจารณาแล้วก็ ว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะครับผมก็จะมาแนะนำให้พี่น้อง ก็เอานะครับ ก็กำไรก็ตามเป้าพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบคลิปแล้วนะครับพี่น้องไว้พบกันไหมกับผมพี่บ่าวสร้างเงินสดจากเกมนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับผมจะให้เลขกำไรพี่น้อง กำไรก็ตามนี้นะครับ ได้มา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ ก็ตีว่าตามเป้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ